สวัสดีค่ะ ในค่ำคืนนี้เราจะมาอ่านพระวจนะของพระเจ้าใน ลูกาบทที่ 12 นะคะ เมื่อคืนเราอ่านมาค้างไว้ที่ข้อบทที่ 12 ข้อ 1 ถึง 12 นะคะไม่ใช่เมื่อคืน คืนก่อนนู้นนะคะ เมื่อคืนเราอ่านของเก่าเนาะ เราเอาของเก็บตกมาใช้นะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะอ่านต่อนะคะ ข้อที่ 13 ด้วยกันเนาะ ข้อที่ 13 นะคะ อุปมาเรื่องเศรษฐีโง่นะคะ โง่อย่างไรนะคะ ทำไมพระองค์ถึงต้องเรียกว่าแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเอามาอ่านด้วยกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับพระวจนะตอนนี้ด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะอ่าน ไปช้าๆนะคะ เพื่อเกิดความเข้าใจเนาะ มีคนหนึ่งในฝูง ชนนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ช่วยบอกพี่ชายของข้าพเจ้าให้แบ่งมรดก แก่ข้าพเจ้าด้วย แต่พระองค์ตรัสตอบเขาว่าพ่อหนุ่ม ใครตั้งเราให้เป็นผู้พิพากษาหรือ เป็นผู้แบ่งมรดกให้ท่าน แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าระวังให้ดีจงหลีกเลี่ยงเสียจากความโลภทุกอย่าง เพราะว่าชีวิตของท่านไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การมีของฟุ่มเฟือย แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟังว่า ไร่นาของเศรษฐีคนหนึ่งเกิดผลบริบูรณ์มาก เศรษฐีคนนั้นจึงคิดในใจว่า ข้าจะทำอย่างไรดี เพราะว่า ข้าไม่มีที่จะเก็บพืชผลของข้า เขาจึงคิดในใจว่า ข้าจะทำอย่างนี้คือจะรื้อยุ้งฉางของข้าและ จะสร้างขึ้นใหม่ให้ใหญ่โตขึ้น แล้วข้าจะรวบรวมข้าวและสมบัติทั้งหมดของข้าไว้ที่นั่น แล้วจะบอกกับจิตใจของข้าว่าจิตใจเอ๋ยจงมีทรัพย์สมบัติเจ้ามีทรัพย์สมบัติมาก เก็บไว้พอหลายปีจงอยู่สบายกินและดื่มรื่นเริงเถิด แต่ พระเจ้าตรัสกับเขาว่าโอ้คนโง่ ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องถูกเรียกไปจากเจ้าแล้ว ของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใคร คนที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตนตัว และไม่ได้มั่งมี ฝ่ายวิญญาณก็เป็นเช่นนั้นแหละนะคะ ก็ขอบพระคุณพระเจ้านะคะในพระธรรมค่ำคืนนี้เนาะพระเจ้ากำลังจะบอกอะไร พระเจ้ากล่าวเป็นคำอุปมานะคะสำหรับพระธรรมตอนนี้นะคะก็ บอกกับชายหนุ่มคนนั้นนะคะเรื่องที่เขาบอกให้พระเยซู แบ่งมรดกของเขาเนี่ยให้ไปพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าเจ้าข้าพระองค์จงบอกพี่ชายของข้าพระองค์นั้นแบ่งมรดกให้กับข้าพระองค์ ใช้พระองค์ไปบอกพี่ชายของเขา เพราะว่า พระเยซูอาจจะเครดิตดีนะคะก็ถ้าพระเยซูบอกพี่ชายเขาพี่ชายเขาคงจะแบ่งให้อะไรประมาณนี้นะ แต่แล้วพระเยซูตอบเขาว่ายังไงพระเยซูไม่ได้ตอบ ไม่ได้ทำตาม ที่ผู้ชายคนนี้บอกเลยนะคะพระองค์ ตรัสกับเขาว่า ใครตั้งท่านเป็นอะไรนะเนี่ย โอพ่อหนุ่มนะพระเยซูว่าโอพ่อหนุ่ม ใครตั้งเราให้เป็นผู้พิพากษาหรือเป็นผู้แบ่งมรดกให้ท่าน แล้วพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าจงระวังให้ดีจงหลีกเลี่ยงเสียจากความโลภทั้งปวงนะคะ โลภทั้งปวงนะก็เสร็จแล้วพระองค์ก็ตรัสเป็นคำอุปมาต่อนะคะให้พวกเขาฟังเนาะ ว่า มีเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งเนาะ หลังจากที่เขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติต่างๆบริบูรณ์เนาะเขาว่าตามเมื่อกี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็คิดในใจว่า ข้าพเจ้านี่มีทรัพย์สมบัติมากแล้วจะทำอย่างไรกับของเหล่านี้ดีคือแบบ เขาเรียกว่าล้นยุ้งล้นฉางไม่มีที่จะเก็บแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดในใจว่า เห็นทีเขาจะต้อง รื้อเนี่ยยุ้งฉางอันเล็กมันเล็กไปแล้วเพราะว่าปีนี้ของเยอะอะไรเงี้ยก็ คิดว่าจะรื้อแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อ ใหญ่กว่าเก่านะคะแล้วก็เก็บรวบรวมทั้งข้าวของทรัพย์สมบัติไว้ในยุ้งฉางนั้นเสร็จปุ๊บ พระเยซูก็ <coughs> เขาก็บอกให้จิตใจตัวเองว่าจิตใจของข้าเอ๋ยจงเปรมปรีจงรื่นเริงจงกินและดื่มเถิดนะจงรื่นเริงเถิดกินและดื่มรื่นเริงเถิดเนาะ เพราะว่าเขา พอใจในทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเดียวเขาก็บอกว่าเขาพอ เก็บสะสมไว้มากพออีกหลายปีเลยทีเดียวนะคะอีกหลายปีเนาะหลังจากนั้นก็พระเยซูก็ตรัสกับเขาว่า ถ้าคืนนี้เจ้าคนโง่หรืออะไรเนี่ยคืนนี้ชีวิตของท่านจะถูก เรียกเอาไปจากท่านนะบางฉบับก็จะบอกว่า คืนนี้ไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าและทรัพย์สมบัตินี้จะเป็นของใครหลังจากนั้นเนาะถ้าชีวิตเจ้าจะถูกเรียกเอาไปจากเจ้าเหมือนเขาว่าก็หมายความว่าชีวิต จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะหลังจาก วางแผนหลายปีเลยนะคะวางแผนคือแบบรวยมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมันเหลือเฟือแล้วทรัพย์สมบัติเขานี่เหลือเฟือเขาบอกว่าอยู่ไปได้อีกหลายปีโดยไม่เดือดร้อน ซึ่งชีวิตจริงๆคนทั่วๆไปหรือว่าพวกเราท่านๆหรือคนอีกหลายคนในโลกนี้ก็ทำอยู่นะคะก็คือแบบ หลายคนก็ มีบ้านหลายหลังนะคะเมย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางคนมีบ้านถึง 3-4 หลังจริงๆนะ แล้วก็บางคนก็มีรถหลายคันนะคะจริงๆก็ใช้ได้ครั้งละ1คันเนาะ มีเสื้อผ้าเยอะมากเลยนะคะแม้แต่ตัวเมย์ก็มีเสื้อผ้าเยอะแต่เมย์ไม่ใส่ทุกตัวนะคะใส่เฉพาะตัวที่ชอบ <laughs> แต่บางคนนี่มีแบบ เราก็จะเห็นเขาซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะคือแบบ ชอบตัวไหนก็ซื้อมาบางทีซื้อมา 5-6 ตัวนะใส่อยู่เพียง 1-2 นอกนั้นทิ้งนะคะอันนี้สำหรับคนที่นิยมบริโภค สั่งของทางออนไลน์เนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะ แล้วก็ อันนี้เป็น พระเจ้าบอกว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่กับของฟุ่มเฟือยเหล่านี้นะคะชีวิตอยู่ในความโลภเนาะอันนี้เมื่อในพระคัมภีร์ตอนนึงบอกว่า จงระวังให้ดีนะคะหลีกเลี่ยงเสียจากความโลภ ทั้งสิ้นในโลกนี้นะคะ การอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเงี้ยอยากมีเยอะๆอยากได้อยากมีเนี่ยมันอาจจะธรรมดานะไม่ว่าแต่ถ้า มีแล้วต้องการมีเยอะๆมี1แล้วก็มี2มี3อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ รองเท้าก็มีสัก จริงๆก็ใส่อยู่คู่เดียวนะคะมันจะมีคู่ที่ชอบเนาะนอกนั้นก็จะเป็นคู่ที่เผื่อเอาไว้ บางคนก็จะมีตู้รองเท้านะคะเรียง จริงๆไม่ได้ใช้หรอก ตัวเมย์เองก็มีไม่หลายคู่นะครับเมย์เป็นคนไม่ค่อยชอบซื้อรองเท้าเนาะมีอยู่คู่เดียว2คู่3คู่อันนั้นเป็นสำรองก็เป็นรองเท้าประเภทที่ใช้เนาะหลายคนก็จะเราก็จะเห็นแบบนี้ก็ไม่ได้ใช้นะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีพี่น้องคนหนึ่งเอารองเท้ามาให้เมย์เนาะ อันนี้เป็นรองเท้าแพงนะคะเขาก็เก็บเอาไว้หลายปีแล้วเขาว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาเลยเอามาให้เมย์ใช้เนาะ เมย์ก็ตื่นเต้นดีใจนะคะไปสวมลองดูนะคะเดินไปได้ 2-3 ก้าวนะรองเท้าแสนแพงของเขาเนี่ย ปริออกมานะพี่น้องแบบ ส้นมันนี่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่เห็นแล้วเมย์ว่าอ้าวมันแพงยังไงวันนี้มันทำไมไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่มันก็ไม่ได้แพงมากคู่นั้นเห็นเขาบอกว่าซื้อมาประมาณ 1,800 เนาะราคาอยู่ที่เท่านี้เนาะเราก็ตื่นเต้น <laughs> เพราะว่าที่แม่ไม่ได้ซื้อรองเท้าแพงขนาดนั้นนะคะก็รองเท้าไม่ได้แพงแบบนั้นเนาะคู่นั้นแพง แล้วเขาซื้อใหม่ๆอยู่เลยเขานะคะใหม่ๆอยู่ก็ เอามาพอดีไปลองสวมดูแล้วก็ ปริออกมาเลยนะคะก็ มันไม่ได้เป็นประโยชน์เนาะเมย์ก็มันเป็นหลายครั้งนะคะเปิดอย่างกระเป๋าสะพายนี่ก็เหมือนกันนะคะกระเป๋าสะพายเนี่ย ถ้าเรา บางคนเนี่ยมีหลายอันนะบางทีก็อาจจะได้เป็นของขวัญมาหรือว่าซื้อ บางคนก็ชอบก็ซื้อเขาอาจจะมีตังเยอะอะไรอย่างนี้นะคะมีก็ซื้อก็ มาใส่เหมาะรวมกันไว้นะคะนานไป ก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะมีคนเอากระเป๋าแบบอันนี้ไม่ใช่ให้เมย์นะแต่เขาท้ายที่สุดก็มาถึงมือเมย์เนาะเขาบอกมันของแพงมากอะไรเงี้ยโอ้ พอจับขึ้นมานี่สายกระเป๋านี่แบบถลอก หลุดปริ้นปริ้นปริ้นออกมานะคะนี่ ไม่มีประโยชน์นะคะอันนี้ถ้าหากว่าเราเอาเงินที่เรามีอยู่ไปซื้อมาสะสมนี่ถือว่า จัดอยู่ในประเภทโลภเหมือนกันนะคะจัดอยู่ในประเภทโลภเนาะ อันนี้ก็ซื้อแต่พอดีพอมีเนาะพระเจ้าในข้อนี้พระเจ้าบอกว่า จงระวังให้ดีจงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่างอันนี้อยู่ในความโลภด้วยนะคะการอยากได้ อะไรที่แบบมันเกินที่เราจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รถหลายคันบ้านหลายหลัง รองเท้าหลายคู่นะเสื้อผ้า หลายตู้ไม่ใช่หลายตัวหลายตู้นะอะไรอย่างนี้ นะแล้วก็อันนี้คือผมซื้อมากองสมนะคะก็ไม่ต่างอะไรจากเศรษฐีหนุ่มคนนี้นะพระเจ้าพระเยซูยกตัวอย่างเศรษฐีหนุ่มคนนี้ ข้าพเจ้ามี อีกหลายปีข้างหน้าเขาก็จะไม่มีวันจนเพราะเขามีเยอะมากนะคะก็เหมือนคนร่ำรวยในยุคสมัยนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่า กินจนตายก็ไม่หมดนะคะบางคนก็จะพูดทำนองนี้นะ ตลอดชีวิตเขาเนี่ยก็อยู่สุขสบายไปจนตลอดชีวิตของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จะแบบนี้นะคะ แต่ในตอนนี้พระเจ้าบอกว่า ถ้าคืนนี้ชีวิตของท่านจะถูกเรียกไปจากท่านนะคะ และทรัพย์สมบัติเหล่านี้จะเป็นของใครนะ ทรัพย์สมบัติเหล่านี้จะเป็นของใครเนาะอันนี้โอ้โหน่าคิดนะคะอันนี้ก็คือ สำหรับคนที่ชอบสะสมนะคะที่ตกอยู่ในข่ายความโลภนะคะตกอยู่ในข่ายความโลภโลภอยากได้นั่นก็อีกอย่างหนึ่ง โลภ โลภโลภโลภสะสมนะคะโลภสะสมโลภ เผื่ออนาคตเผื่อวันข้างหน้าที่หลายปีผ่านไปเนาะเหมือนกันกับเศรษฐีคนนี้นะคะ ข้าจะ รื้อยุ้งฉางนะคะลงมาเล็กไปนะก็รื้อยุ้งฉางลงเพื่อที่จะ สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เก็บทรัพย์สมบัติต่างๆมารวบรวมไว้นะคะ อีกหลายปีผ่านไปนะคะก็ จงกินและดื่มรื่นเริงเถิดนะเขาบอกตัวเองนะคะจงสำราญนั่นแหละจงสุขสำราญก็อยู่ อย่างแต่พระเยซูก็ บอกว่าแม้ชีวิตคืนนี้ชีวิตของท่านจะถูกเรียกออกไปจากท่านและทรัพย์สมบัติเหล่านี้ จะเป็นของใครนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ อันนี้สำหรับข้อวันนี้นะคะที่เรา